เพื่อนๆค่ะ อันนี้คือร้านค้านะคะ จะมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวหมู ที่น้องเอาซื้อมานะคะ ดู นี่มีข้าวหลามด้วย อันนี้เป็นร้านชานะคะ อันนี้เป็นร้านขนมนะคะ นี่ บรรยากาศเป็นแบบนี้นะคะ นั่น ข้างล่าง ข้างล่างบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ค่ะตรงนี้คือที่เราใส่บาตรนะคะ เราจะลงไปถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
อยากยืนรอนานก็นั่งรออยู่บริเวณใกล้ๆ
พับมาแล้ว
รอแถวใกล้จะหมดแล้วค่อยเติมก็ได้ครับ
นะคะ
อนุญาตนะขออนุญาตใช้เสียงตรงนี้ประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งรอบนะสำหรับนะครับการปฏิบัติของแถวตรงหนึ่งด้านบนนะท่านเดินต่อกันมาเรื่อยๆครับจนถึงบริเวณอิฐบล็อก การส่งกระเป๋าไว้ขวามือท่านได้
เพื่อนๆค่ะนี่นะคะน้องอิงออนตักบาตรเสร็จแล้ว นี่ค่ะ ปรับปรุงนะคะ คุณลุงชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อผู้ใหญ่บีโอ๊ะป่อยค่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน
ใช่หมู่บ้านหมู่บ้านนี้ชื่อบ้านท่ามะขาม แต่ตลาดนี้ชื่อตลาดโอ๊ะป่อยนะฮะโอ๊ะป่อยมาจากภาษากะเหรี่ยงแปลว่าพักผ่อน คืออยากให้ทุกคนทำงานเหนื่อยๆมาห้าวัน ได้มาตักบาตรทำบุญ แล้วก็พักผ่อนกินอาหารอร่อย ชมวิถีชีวิตอัตลักษณ์ของชุมชน ชาวกะเหรี่ยงบ้านท่ามะขามอำเภอสวนผึ้งครับ ฮะ
ถูกไหม
เพื่อนๆค่ะสามารถมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะตลาด
ที่ไหนคะ
ที่ตลาดโอ๊ะป่อย
อยู่ตรงไหนโอ๊ะป่อยอยู่ตรงไหนอำเภออะไรลูก
อำอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะเพื่อนๆ
จ้าเก่งมากขอบคุณมากครับ
ได้
ตลาดเรานะฮะอ่าเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็หยุดนักขัตฤกษ์ต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมง ของเราคือตลาดเช้านะฮะไฮไลท์คือตักบาตรพระล่องแพครับ
อืม คือมั่นใจได้ทุกวันหยุดนี่
อ่าทุกวันหยุดฮะ
มีตลาดแน่นอน
มีตลาดแน่นอน แล้วผมรับประกันว่าอ่าอาหารอะไรต่างๆ ทุกอย่างนี่อร่อย แล้วก็ ราคาถูกนะฮะท่านที่มานี่ไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ ครับ
ครับครับไอออนขอบคุณค่ะคุณลุงก่อนเลย
ครับผม
ขอบคุณค่ะคุณลุงก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บายบายขอบคุณ
เพื่อนๆค่ะดูสิน้องเอาซื้อของมาเยอะเลยค่ะสำหรับคลิปนี้น้องเอาขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้น้องอิงออนด้วยนะคะโอ้บาย